โอเค โอ้ย อันนี้คือแบบว่าสปง speed นะคะ เพื่อจะได้กลับบ้านค่ะแบบจะอ้วกแล้วตอนนี้ เหมือนปวดฉี่เลยอะ ไปไหนอะกลับบ้านจ้ะ2 ชั่วโมงแล้วจ้ะ ยังไม่ถึงบ้านเลยจ้ะ
ทำไมไม่พูดดีๆ ทำไมต้องแกล้งเธอให้ช้ำหัวใจ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่พูดตรงๆ ทั้งที่ก็หลงรักเธอทั้งหัวใจ ไม่รู้เพราะอะไร อยากตบปากตัวเอง
อุ้ยเปเปอร์ให้ตั้งหนึ่ง rose
พูดจาอะไร
ให้เปเปอร์ spoil หรือเปล่า
ไป
อยาก
ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม
พูดอะไรพูดนะคะคุณเปเปอร์
ทั้งที่ในใจมันร้อง บอกว่ารักแต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็นอะไร
ขอบคุณค่ะ
ทำไมพูดไม่ตรง กันเลย แล้วเราจะ
ได้ จะบอกว่าถึงบ้านแล้วแหละ แต่ว่า พอถึงบ้านเน็ตก็ไม่ดีเลย
แค่คำว่ารักคำเดียว
ทำไมตัวฉันต้องปากแข็งไม่เข้าใจ
เก็บไว้เพื่อ
ชมแบบใด อย่ายามาก
ได้แต่หลอกตัวเอง ที่ทำเป็นเย็นชา ทำเป็นเรื่องง่ายได้มันยากมันเย็น
ทั้งที่
บอกว่า
รักแต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ อะไร แล้วขนาดยังจะไม่ได้จะไปนะคะ ทุกคนแบบบายแล้วอะ She sings เอ้ยขอบคุณค่ะ She sings จะบอกว่าร้องมา2 ชั่วโมงละ เสียงแหบหมดละ แต่ยังจะไม่ไปนะคะ เพราะว่าถ้าลงไปจะไม่ไลฟ์ อะไรอะ ปิดไม่ได้แน่นอน คุณแม่คือทิ้งลงไปละ ทั้งที่ในใจมันร้อง
บอกว่ารัก
ชัวร์ ใช่ไหม
ทำไมต้องเป็นคนแบบนี้
มันไม่เข้าใจ
มันไม่เข้าใจ แต่ก็ใจ
ปากกับใจ
เป็นอะไร ทำไมพูดไม่ตรง กันเลย
แล้วเราจะได้รักกันไหม จะมี
ไหมสักวันที่ฉัน
กล้าบอกคำคำนี้ ที่จริงฉันนั้น รักเธอหมดใจ
ขอบคุณครับ อันนี้เพลงแล้วเราจะได้รักกันไหมนะคะ ของณเดชน์ญาญ่านะคะ ฟังตั้งแต่เด็กนะคะ ตอนแบบละครอะตอนเด็กอะ ติดลม ช่วงนี้หลายเพลงแล้วนะคะ จะว่าไม่ได้นะคะว่าร้องไม่จบ ให้ทายว่าเพลงอะไรนะคะ ทันคิดว่าทันนะคะ ตอนเด็กชอบดูละครแบบ แคบหมูสอนแสง likes no views นะคะ200,000 views
ว่าทำไมถึงเลือกเธอ
ขอ อะไรวะ
อาจเคย ได้เจอคนมากมายแต่สุดท้ายก็เป็น เธอ ที่คู่ กัน
ทำไมถึง ใน5 นาที
เชื่อมใจไว้ด้วยกัน
ไม่ได้ทำผมอะไรนะคะผมจริง ใช่ไหม
ใจที่รู้ ใครคือผู้อยู่ในฝัน เธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ก็เพราะใจ มันขอเพราะใจไม่รอเกิดมาเพื่อเป็น
ไม่จบ อ๋อเคมีหมายถึงว่าย้อมผมเหรอคะ ย้อมตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็คือย้อม เมื่อก่อนก็กัดสีขาวอะไรอย่างนี้เลยนะคะแบบสีแดงสีขาวตลอดเลย
ไม่รู้ว่านานแค่ไหน
สมมติว่าไม่สระทุกวันค่ะ
ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง
ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกอาทิตย์
ครั้งที่เรา
จริงอะมีงานก็คือสระก่อน
ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ ไหน
ผมสระนะ
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธอ แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้
ได้ยินไหม
หัวใจฉัน ยังคอยอยู่
ยังไม่ทันได้ร้องเลย
เธอเปิดดู และหวังเพียงแค่เธอรู้
สักวันหนึ่ง กอก่อนนะ
ทั้งที่ฉันก็รู้
ขี้เกียจแล้วอ่ะ ให้ส่วนลึกข้างในยังไม่ กล้า ทุกครั้งที่เราพบกัน
ทุกครั้งที่เธอหันมา
ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน
มันกำลังบอก
รักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจ
ออกไป
ให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน
ยังคอยอยู่ตรง
อยากรู้ว่าจะมีไหมต้องรอติดตามนะคะ ก่อนอื่นนะออกซีรีส์ก่อน เนาะ เพลงสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเพลงชื่อคนสุดท้าย
ไม่เคยมีใจให้ใคร
ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนในความรักเลย
จะมี
ใครๆมากมายคนเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจะมีความหมายเพียงใด
ทุกคนที่ใจมันด้านชา
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง
จากวันนี้
ทำไมมันสูงขึ้นหรือเปล่า
ทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ
ถ้าหลับ TikTok จะเตือนไหมอะเห็นคนหลับเยอะ
จากฉันคนเดิม
ทิชชู่เนาะ <laughs> Why ทำไมทิชชู่
จะขอเป็นคน
ที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน
จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย
หรือว่าเปิดผิดอัน
สุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
หรือเปล่า
จากฉัน
พี่แบรนด์
เดิม จากรักไม่
Girls Girl Launch จะมาบอกวันนะคะ จริงๆแล้วมีวันอยู่แล้ว
ที่รัก
แต่ว่าคิดว่าอยากเปลี่ยนวัน
ไหน ไหน จากนี้คือเธอ
พี่แบรนด์ทำอะไรอะ
มีจนวันตาย จะคือ
สุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจะมีความหมายเพียงใด จากคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม
จะรักไม่เป็น
เสียดายอะไรอะ
จะขอเป็นคนที่รัก
เธอยิ่งกว่าคน
ไหน
แต่ปกติ ไลน์มาไม่หยุดนะคะวันนี้
นี้คือเธอ จะมีจนวันตายจะคือสุดท้ายของ
ทั้งชีวิตและหัวใจ
ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไรฉันรัก เธอ
เก่งมากไลฟ์นะเนาะ เพลงที่ร้องว่า เธอคือใครคนนั้นหรือ อุ้ยพี่เจด้าหนูยังไม่ได้ร้องเลย เพลงอะไรนะ เราต้องร้องเพลงเก่าๆนั่นแหละ
ไม่ว่าอะไรที่เคยให้เธอ ให้เธอหมดใจจากเพื่อนคนหนึ่งที่เคยรู้ใจ
โอ้
แค่
จริงเหรอ
นี้เข้า
สวยเพราะว่าฟิลเตอร์นะคะ
สักวันเธอคงจะรู้ดี เวลาผ่านไปทุกทีอาจจะทำให้เธอได้เห็นใจ แม้นาฬิกายังคงเดินหมุนต่อไป แต่ฉันต้องหยุดหัวใจรักที่มี
เกือบ อ๋อใช่เขาชอบมากตอนเด็กเลยเพลงเกือบ
และใน วันนี้คงเป็นแค่เพื่อน
ที่ ดี
จะเป็นได้เพียงแค่เพื่อนเท่านั้นอย่ามองกัน
ด้วยสายตา แบบนั้น
มันทำให้ทั้งหัวใจ ฉันปวดร้าวสิ่งที่เคยให้เธอ
ร้องไม่เป็น
ไปหมดทั้งหัวใจ แต่เธอไม่เคยจะมองไม่สนใจ
สองรอบทีค่ะ
อย่าบอกกันว่ารักเลยวัน
จนลิปแบบ แห้งแล้ว
มันทำให้กลั้นน้ำตา ไว้
ไลฟ์จนมืดนะคะวันนี้
หากมีใจให้กัน
เดี๋ยวลงแล้วแหละเพราะว่าเปลืองน้ำมัน เปลืองน้ำมันรถนะคะ
ถึงความ
ตื่นนะคะ
ให้ล่วงเลยจนสายไป
จะลองปลิวดีกว่า ร้องไงนะ ปุยทุกคนไม่เอาเขินนะสิ
ได้เพียงแต่ยืนอยู่ไกลๆได้เพียงแต่มองจากในเงา
ลองแค่หมูดีกว่า
เฝ้าดูเรื่องราวผู้คนล้อมรอบตัวเธอ ไม่เคยมีฉันอยู่ในนั้น และคงไม่มีวันนั้นเลย ฉันจำได้เพียงในความฝันปลอบใจในค่ำคืน
แค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไป เพื่อเธอรับรู้ และเธอจะมองมา สักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินข้างในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ และคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไป พ่อพูดอะไรก็ไม่รู้อะ ทำท่าอะไรก็ไม่รู้อะ
แม้มันจะมี
โหเวอร์มากทุกคน
บางครั้ง ที่เราเผอิญได้ใกล้กัน สายตาจากเธอก็มองข้าม
ไปอยู่ทุกที แค่เฝ้า
แค่เฝ้ามอง
อาจจะค่ะ
แค่ชื่นใจ
แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไป เพื่อเธอรับรู้ เพื่อเธอจะมองมา สักครั้งหนึ่ง ไม่ต้องกลับมา อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินข้างในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ นั่นคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอและก็คงอยู่ภายในใจ เป็นหมื่นล้านคำ ในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธอ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอและก็คง สลาย
ไป
จบสักเพลงแล้วค่ะ สักที สร้อยข้อมือของอะไร LV ครับ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
แต่ว่ามันแบบทองเกินไปค่ะรู้สึกว่า ไม่เหมาะกับสีทองอันนี้แบบทองเหลืองเลยอะ
แค่เธอคบคนใหม่
แค่ไปรักคนอื่น เธอบอกฉันเรื่องเพื่อนๆถามว่าร้องไห้ทำไม บอกเราไม่เคยเข้ากัน อยู่กันก็ไม่เข้าใจ จริงๆต้องไปทำเล็บลืมอะ
เรา
ไม่ได้ทำเลย
กัน
อย่าทำเหมือนไม่แคร์แค่นี้ไม่เป็นไร อยากจะยิ้มเหมือนรับไว้ โดยที่ใจไม่ต้องสั่น เธอมองว่ามันง่ายได้ใช่สิก็เธอทิ้งกันคนทรมานคนนี้ เปลี่ยนกันไหม ให้เธอเป็นคนถูกทิ้ง มาเป็นผู้หญิงที่ต้องไม่ ดี ไม่เหลือใคร มาเจ็บช้ำหรือฟังถ้อยคำที่บาดหัวใจ
ที่เกินจะทนไหว เธอมีแล้วคนใหม่ อีกใครที่รออยู่
แต่ว่าฉันไม่รู้ เพราะไม่เคยได้มองใคร
ก็อยากใจ
ดำเหมือนเธอ
จะได้ไม่เจ็บมากมาย
พ่อตา เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ได้เศร้านะคะทุกคนมันคือเพลงเศร้า
เปลี่ยนกันไหม ให้เธอเป็นคนถูกทิ้ง มาเป็นผู้หญิงที่ต้องไม่ดี ไม่เหลือใคร มาเจ็บช้ำหรือฟังถ้อยคำที่บาดหัวใจ
ไม่ได้เศร้าเลย
พี่กลัวฉันไม่ได้เลย
มาพูดอย่างนี้มาพูดอย่างนั้นฉันยังไม่รักไม่ต้องมาใกล้เลย
ให้ลืมไม่ได้
ให้ลืมมันคงไม่ได้ถ้าเปลี่ยนมามอง
ต้องไปแล้วนะ
จะคงไม่ทิ้ง
ให้เธอเป็นคนถูกทิ้ง เป็นผู้หญิงที่ต้องไม่ดี
ไม่เหลือใคร
มาเจ็บช้ำหรือฟังถ้อยคำที่บาดหัวใจ
ที่เกินจะทนไหว
เปลี่ยนกันไหม ให้เธอเป็นคนถูกทิ้ง มาเป็นผู้หญิงที่
ไม่ใช่
รับฟังถ้อยคำที่บาดหัวใจ
จบอีกแล้วนะคะ หนูต้องไปแล้วแหละทุกคนเพราะว่า อยู่บนรถมาเกือบ3 ชั่วโมงแล้ว พ่อบอกเปลืองน้ำมัน <laughs> บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันอีกนะ แล้วก็ Official Pilot on แล้วนะคะ สามารถดูได้ที่ YouTube นะ แล้วก็ Runaway the Series ฉายที่ช่อง3นะคะ ปลายเดือน <laughs> ปลายเดือน ปลายปีนี้นะคะ เดือน 11 รู้เวลาแล้วด้วย แล้วก็รู้วันเปิดกล้องแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน